สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าเลขเด็ดพารวยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะเราจะมาสรุปปักหลักสิบสองสูตรนะคะซึ่งเป็นสูตรเก่านะคะสูตรที่เข้าไปเมื่อวานนี้ก็จะดึงมาแค่สองสูตรเฉพาะสูตรที่เข้านะคะโดยหลักการคิดวิธีคิดของสูตรที่หนึ่งนะคะการคำนวณนะคะเราจะใช้รางวัลที่หนึ่งของฮานอยนะคะงวดก่อนหน้านี้ทั้งห้าตัวเลยนะคะโดยที่เราจะใช้หลักสิบโดยที่เราจะใช้หลักสิบกับหลักหมื่นนะคะนำมาบวกรวมกันค่ะเริ่มการคำนวณนะคะอันนี้เป็นงวดก่อนหน้านี้นะคะย้อนกลับไปนะคะเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบนะคะใช้หลักหน่วยตัวเดียวคือศูนย์นะคะศูนย์บวกห้าได้ห้านะคะห้าบวกเจ็ดนะคะได้สิบสองใช้หลักหน่วยตัวเดียวคือสองนะคะสองบวกสี่ได้หกค่ะหกบวกสามได้เก้านะคะดังนั้นเด่นห้า สอง หก เก้านะคะต่อมาสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองหลักการคำนวณนะคะเราจะใช้หลักสิบหลักสิบของเอ่อรางวัลที่หนึ่งนะคะแล้วก็ใช้หลักสิบสองครั้งค่ะของสองตัวล่างนะคะนำตัวเลขมาบวกกันแล้วก็บวกคงที่อีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มการคำนวณนะคะนำตัวเลขมาบวกกันหนึ่งบวกหนึ่งบวกเก้า สองครั้งนะคะแล้วก็บวกหนึ่งคงที่อีกครั้งหนึ่งค่ะได้ผลลัพธ์เท่ากับยี่สิบเอ็ดค่ะใช้หลักหน่วยตัวเดียวนะคะก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองค่ะสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้านะคะได้เด่นสอง สาม สี่ ห้าค่ะผลรางวัลที่เอ่อเดี๋ยวเราจับมาชนกันก่อนนะคะชนปักหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะก็คือเราจับสองสูตรนี้มาชนกันนะคะก็จะได้ชนกันที่ห้านะคะแล้วก็สองอีกตัวหนึ่งที่ชนกันนะคะดังนั้นชนกันที่ห้ากับสองนะคะผลรางวัลที่ออกนะคะก็คือศูนย์ ห้า เก้านะคะห้าก็เข้าไปที่หลักสิบนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของงวดก่อนหน้านี้นะคะต่อมานะคะเราจะใช้หลักการคำนวณแบบนี้นะคะวิธีเดิมเลยนะคะคำนวณของสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเราจะสรุปให้เลยนะคะสำหรับสูตรที่หนึ่งนะคะกับสูตรที่สองที่เราสรุปให้นะคะโอเคเรามาดูย้อนทบทวนกันนิดนึงนะคะสำหรับสูตรที่สูตรที่หนึ่งนะคะได้เด่นห้า สอง หก เก้าค่ะสูตรที่สองได้เด่นสอง สาม สี่ ห้านะคะจับชนกันก็คือห้ากับสองนะคะก็จะได้ผลรางวัลที่ออกคือศูนย์ ห้า เก้าค่ะห้าก็เข้าไปที่หลักสิบนะคะ สูตรที่สองนะคะได้เด่น เก้าหกศูนย์หนึ่ง ค่ะ สูตรสูตรที่หนึ่งได้เด่น เก้าหกศูนย์หนึ่ง ค่ะ เก้าหกศูนย์สาม นะคะ สูตรที่สองได้เด่น หกเจ็ดแปดเก้า ค่ะ ชนกันที่ หกเก้า นะคะ ผลรางวัลที่ออกคือ สี่หกหนึ่ง ค่ะ หก ก็เข้าไปที่หลักสิบค่ะ สูตรที่หนึ่งนะคะได้เด่น สี่หนึ่งห้าแปด ค่ะ สูตรที่สองเด่น ศูนย์หนึ่งสองสาม ค่ะ เลขชนกันก็คือ หนึ่ง นะคะ ผลรางวัลที่ออกคือ แปดหนึ่งแปด ค่ะ หนึ่ง ก็เข้าไปที่หลักสิบนะคะ ต่อมาค่ะ สูตรที่หนึ่งเด่น หนึ่งแปดสองห้า สูตรที่สองเด่น สอง สาม สี่ ห้า ชนกันที่ สอง กับ ห้า นะคะ ผลรางวัลที่ออกคือ เก้าสองหนึ่ง สอง ก็เข้าไปที่หลักสิบนะคะ งวดต่อมาเด่น แปดห้าเก้าสอง ค่ะ สูตรที่สองเด่น สอง สาม สี่ ห้า เลขชนกันที่ สอง กับ ห้า นะคะ ผลรางวัลที่ออกคือ สอง สอง ห้า นะคะ สอง กับ ห้า ก็เข้าไปที่ปักหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ งวดต่อมาค่ะ สูตรที่หนึ่งเด่น หกสามเจ็ดศูนย์ สูตรที่สองเด่น เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ชนกันที่ เจ็ด กับ ศูนย์ นะคะ ผลรางวัลที่ออกคือ ห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ด ก็เข้าไปที่หลักสิบนะคะ สูตรที่หนึ่งค่ะ เด่น หกสามเจ็ดศูนย์ สูตรที่สองเด่น สามสี่ห้าหก ชนกันที่ สาม กับ หก นะคะ ผลรางวัลที่ออกคือ สามห้าหก หก ก็เข้าไปที่หลักหน่วยค่ะ สูตรที่หนึ่งเด่น ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ สูตรที่สองเด่น แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ชนกันที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะคะ ผลรางวัลที่ออกก็คือ สี่หนึ่งหนึ่ง ค่ะ หนึ่ง ก็เข้าไปที่หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ งวดต่อมาค่ะ สูตรที่หนึ่งเด่น ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ สูตรที่สองเด่น สี่ห้าหกเจ็ด ค่ะ เลขชนกันนะคะก็คือ สี่ กับ เจ็ด นะคะ ดังนั้นปักหลักสิบกับหลักหน่วยของวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของฮานอยปกตินะคะ เด่นอยู่ที่ เจ็ด กับ สี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากที่ทุกคนติดตามนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จะมีสูตรสองตัวบนให้ทุกคนได้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ